สวัสดีค่ะ ชื่อกนกรัตน์ชัยอรุณดีกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ อายุ สี่สิบ ค่ะ ก็อาชีพก็ทำงานออฟฟิศค่ะ ปีที่แล้วเหมือนแบบเหมือนเหนื่อยๆพลังชีวิตหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูข้างนอกเหมือนอาจจะยังยังไม่แก่แต่มันแก่จากภายใน <laughs> ออกมา ก็เลยมองหาก็มี Facebook มี ad ขึ้นมาค่ะ Lavish แล้วก็เห็นว่ามีถั่งเช่า คือมีศึกษานิดนึงว่าแบบถั่งเช่าช่วยให้เราสดชื่นช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือน เชื่อมั่นในคุณเจี๊ยบนะคะ เห็นคุณเจี๊ยบว่า เอิ่มให้คุณแม่ทานด้วย ให้ครอบครัวทานด้วย ก็คิดว่าถ้าให้ครอบครัวทานแล้วก็ทานเองด้วยเนี่ย ไม่ใช่เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ ก็จะ น่าน่าเชื่อถือค่ะ ก็เลยเอ่อทดลอง ตัดสินใจลองทานดูค่ะ ก่อนหน้านี้จะไม่ได้ทานอาหารเสริมเลยก็รสชาติดีมากเลย รู้สึกแบบไม่เหมือนกินอาหารเสริมเม็ดหรือว่าอย่างอื่น เอ่อดื่มได้ประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกแตกต่างมากๆเลย ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตื่นนอนมาแล้วสดชื่นเลยทันที ปกติเนี่ยจริงๆจะเป็นคนนอนง่ายนะคะ แต่เหมือนนอนไปแล้วก็พอตื่นขึ้นมาก็ยังไม่รู้สึกสดชื่นเท่าไหร่ คือเหมือนยังติดเตียงอยู่ ก็คือ นอนแปดชั่วโมงตลอด แล้วก็หลับง่าย แต่ทำไมตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่น อันนี้คือจะแตกต่าง เหมือนมีแรงมากขึ้น อย่างวันนั้นที่ไปมินิปาร์ตี้ตอนเช้าไปวิ่งมาราธอนมาตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ <laughs> แล้วก็พอที่มามินิปาร์ตี้เสร็จที่พารากอนก็กลับไปเข้าฟิตเนสตอนห้าโมงเย็น <laughs> หกโมงเย็น แล้วปัญหาผิวเคยมี อันนี้ก็คือหายไปแล้วค่ะ ตอนแรกๆเราจะรู้ตัวเองก่อน แต่ว่าพอสักสามเดือน นี่ทานมาประมาณหกเดือน สามเดือนเขาก็เริ่มทักว่าแบบเออดูสดใสดูเหมือน active active มากคือกิจกรรมจะเพิ่มมากขึ้น คือต่อวันเนี่ยไปได้หลายๆที่เข้าฟิตเนส แล้วก็มาปาร์ตี้มาทำอะไรพบเพื่อน แล้วก็แบบยังกลับไปทำงานต่อได้บางที รู้สึกเหมือนว่า สี่สิบ แล้วแต่ว่าก็ รู้สึกไม่แก่เนาะ